ข้าพเจ้าขอชวนท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ตั้งคำถามเล็กๆ ในใจตนเอง...เคยเป็นบ้างหรือไม่ ว่ามีสิ่งหนึ่งอยู่แล้ว แต่ใจกลับยังไม่อิ่มพอ...มีบ้านอยู่แล้ว แต่ก็อยากได้บ้านที่ใหญ่กว่า...มีเสื้อผ้าเต็มตู้แล้ว แต่ก็ยังอยากได้ชุดใหม่ที่สวยกว่า...มีเงินพอใช้แล้ว แต่ใจก็ยังอยากสะสมเพิ่มขึ้น...แม้กระทั่งความรักเมื่อได้รับแล้ว บางครั้งก็ยังอยากได้มากกว่าเดิม...อยากให้สมบูรณ์ดังใจเสมอไป...ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย แล้วท่านคิดหรือไม่ว่า สิ่งเหล่านี้คืออะไร?คือความปรารถนาธรรมดาของมนุษย์ หรือแท้จริงแล้ว คือกับดักที่ทำให้ใจไม่รู้จักพอ...ลองหลับตาสักครู่ แล้วถามใจตนเองเถิด... วันนี้เรามีสิ่งใดบ้างที่เพียงพอแล้ว แต่ใจยังไม่ยอมรับมัน?นี่แหละคือคำถามแรกที่ข้าพเจ้าขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน เพื่อเป็นประตูเข้าสู่ธรรมในวันนี้...ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสชี้ให้เห็นถึงต้นตอของความทุกข์...พระองค์ตรัสว่า โลภะเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์...โลภะหรือความอยากได้ไม่รู้จักพอ เป็นเสมือนไฟที่เผาผลาญใจมนุษย์อยู่ตลอดเวลา...เมื่ออยากแล้วไม่ได้ ก็เป็นทุกข์เพราะผิดหวัง...เมื่ออยากแล้วได้ ก็เป็นทุกข์เพราะกลัวจะเสียสิ่งนั้นไป...เพราะฉะนั้น ตราบใดที่จิตยังไม่รู้จักพอ ตราบนั้นก็ไม่อาจพบความสงบที่แท้จริง...พระพุทธองค์ยังตรัสอีกว่า สันตุฏฐี ความสันโดษ เป็นทรัพย์อันประเสริฐ...ผู้ใดรู้จักพอ ผู้นั้นร่ำรวยยิ่งกว่าคนที่มีทองคำเต็มคลัง เพราะความพอใจในสิ่งที่ตนมี คือทรัพย์ที่ไม่อาจถูกใครขโมยไปได้...ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้ง ความสันโดษนั้นไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่เป็นการวางใจให้สงบ แม้ในยามที่เรายังเดินไปข้างหน้า...ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ลองถามใจตนเองอีกครั้งเถิดว่า สิ่งที่เรากำลังวิ่งตาม เป็นความจำเป็น หรือเป็นเพียงไฟแห่งโลภะ...ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย หากเราพิจารณาด้วยสายตาแห่งพุทธวิทยา เราจะเห็นได้ว่า ความไม่รู้จักพอเกิดจากสองสิ่ง สิ่งแรกคือตัณหา ความทะยานอยากไม่สิ้นสุด สิ่งที่สองคืออุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรา เมื่อใจเต็มไปด้วยตัณหาและอุปทาน ก็ไม่ต่างจากการแบกโอ่งรั่ว เทน้ำใส่ลงไปเท่าไหร่ ก็ไม่เคยเต็ม นี่คือสภาพจิตของผู้ที่หลงอยู่ในความอยากไม่รู้จักพอ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ในชีวิตประจำวัน เราจะเห็นได้ชัดเจน คนทำงานได้เงินเดือน ก็อยากเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น เมื่อได้ตำแหน่งสูงแล้ว ก็อยากได้อำนาจมากขึ้นอีก ได้อำนาจแล้ว ก็อยากให้คนยกย่องมากขึ้นไปอีก และวงจรแห่งความอยากนี้ก็ไม่มีวันสิ้นสุด แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราขาดไม่ใช่สิ่งของภายนอก แต่เป็นความสงบภายในใจของเราเอง
ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย การมีสติเป็นหัวใจสำคัญของการฝึกจิต ให้รู้จักพอ เพราะเมื่อมีสติ เราจะมองเห็นว่าความอยากนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็ดับไป แต่ถ้าไม่มีสติ ความอยากเล็กๆน้อยๆ ก็จะค่อยๆเติบโต กลายเป็นความโลภใหญ่หลวง ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเวลาเรานั่งรับประทานอาหาร หากมีสติ เราจะตักพอประมาณ อิ่มแล้วหยุด ไม่ปล่อยให้ความอยากดึงเราไปกินเกินที่ควร แต่ถ้าขาดสติ เราก็จะกินไปเรื่อยๆ จนไม่ใช่เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายอีกต่อไป แต่เป็นเพียงการสนองความอยากในใจ ดังนั้น สติ คือเกราะป้องกันไม่ให้ใจถูกความอยากครอบงำ ข้าพเจ้าขอเล่าอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่ง มีพระเถระรูปหนึ่ง ท่านกล่าวว่า การมีสติเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตู ยามเฝ้าประตู คอยตรวจสอบว่าใครควรเข้า ใครไม่ควรเข้า ฉันใดก็ฉันนั้น สติทำหน้าที่ตรวจสอบว่า ความคิดใดควรปล่อยให้เข้ามาในใจ และความคิดใดควรปิดประตู ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามา เมื่อมีสติ เราจะรู้ทันความอยากตั้งแต่ต้น ก่อนที่มันจะเติบโตเป็นความทุกข์ สติยังทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่เผลอไปจมอยู่กับอดีต ไม่ปล่อยให้ใจหลงเพ้อไปสู่อนาคต ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้า จึงทรงสอนให้เราเจริญสติ ไม่ว่าจะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน หรือแม้แต่ทำกิจกรรมเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ทุกลมหายใจเข้าออก คือโอกาสที่จะฝึกสติ และทุกครั้งที่เรารู้ทันความคิด นั่นคือการฝึกใจให้รู้จักพอ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เมื่อเรามีสติแล้ว สิ่งที่ตามมาคือปัญญา ปัญญาไม่ใช่ความรู้ทางตำรา แต่คือความเข้าใจอันถ่องแท้ ในสัจธรรมของชีวิต ปัญญาจะทำให้เราเห็นว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป ทรัพย์สิน เงินทอง เกียรติยศ ชื่อเสียง ล้วนเป็นของชั่วคราว แม้ร่างกายนี้ ก็ไม่ใช่ของเราจริงๆ เพียงยืมโลกมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมีปัญญาเช่นนี้ เราจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่น และนั่นเอง คือการปล่อยวาง ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่าง มีเศรษฐีคนหนึ่งหวงแหนทรัพย์สินของตนมาก แม้จะร่ำรวยมหาศาล แต่ใจกลับไม่เคยสงบ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเจ็บป่วยหนัก จึงตระหนักว่าไม่สามารถนำทรัพย์สินติดตัวไปได้แม้แต่น้อย เขาจึงเริ่มแบ่งทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ เมื่อเขาเริ่มปล่อยวาง ใจของเขากลับสงบมากกว่าที่เคยมีทรัพย์มหาศาลเสียอีก ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย นี่แหละคืออานุภาพของการปล่อยวาง การปล่อยวาง ไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คือการวางใจอย่างถูกต้อง รู้จักพอดี รู้จักพอประมาณ ในพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่รู้จักพอ ย่อมเป็นผู้ร่ำรวยอย่างแท้จริง เพราะความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนทรัพย์สิน แต่คือความอิ่มเอิบในใจ ความสงบที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆ ดังนั้น ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย จงใช้สติเป็นเกราะ ใช้ปัญญาเป็นดวงประทีป และใช้การปล่อยวางเป็นสะพาน ที่จะพาใจไปสู่ความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในใจ ด้วยการรู้จักพอ ด้วยการมีสติ ด้วยการใช้ปัญญา และด้วยการปล่อยวางในที่สุด